สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เกิดอะไรขึ้น แคปชั่นแม่แรงมาก ปิ่น เก็จมณีโพสต์แคปชั่นแรงมาก ทำชาวเน็ตสงสัยสื่อถึงใครหรือเปล่า ยังคงเป็นเรื่องราวที่หลายคนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก จากที่เป็นที่สงสัยที่มีข่าวลือว่า คู่รักดาราดัง ตอนนี้ได้เซ็นใบหย่ากันแล้ว โดยเผยว่าเดี๋ยวคงเป็นข่าวหน้าหนึ่งทุกสำนัก นี่วงในสุดๆ คู่รักดาราดังเซ็นใบหย่าแล้ว ท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามาแสดงความคิดเห็น เดารายชื่อกันจำนวนมาก และหากเข้าไปส่องดูโปรไฟล์ของหนุ่มเจและสาวปิ่นนั้น ก็เป็นที่น่าตกใจอย่างมาก เพราะทั้งคู่ต่างฝ่ายต่าง unfollow กันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และจากที่หนุ่มเจเคยเข้ามาแสดงความคิดเห็นในโพสต์ต่างๆ ของสาวปิ่น ตอนนี้ก็หายไปด้วยเช่นกัน ตอกย้ำประเด็นข่าวคู่รักขาเตียงหัก นักร้องยุค เก้าสิบ หย่าภรรยา ล่าสุด ปิ่น เก็จมณี ได้โพสต์คลิปวิดีโอที่เจ้าตัวได้ไปออกกำลังกาย ลงบนอินสตาแกรมแต่สะดุดไปที่แคปชั่นที่แซ่บมาก ระบุว่า เกิดเป็นแม่คนต้อง strong ไม่ใช่สตอ พร้อมกับติดอีโมจิสตรอเบอรี่ต่อท้ายด้วย ท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก อาทิเช่น แคปชั่นแม่ปิ่นแซ่บมากค่ะ ถ้ามีน้ำมีนวลขึ้นมาหน่อย จะสวยมากเลยค่ะแม่ จากที่สวยอยู่แล้ว ตกลงคนที่มีลูกแล้วใช่ไหมคะ พี่ปิ่น ของจริงเป็นกำลังใจให้พี่ปิ่น และเชื่อว่าต่อจากนี้ ผู้หญิงหลายคนคงเลือกและรักตัวเองตามแม่ ขออนุญาตโพสต์ตามคำคำนี้นะคะ ใช่เลย เป็นต้น ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ